สวัสดีค่ะ สวัสดีชาววันศุกร์ทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงนะคะ ให้กับคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ เป็นคลิปความรักและเลขนำโชคนะคะ เฉพาะความรักและเลขนำโชคเนาะ ประจำเดือนตุลาคม 2563 ค่ะ ก็เป็นการดูดวงนะคะ ให้กับคนวันศุกร์จำนวนมากๆเลยนะคะ ไม่ได้เจาะจงนะคะ บุคคลใดบุคคลหนึ่ง เพราะฉะนั้นแล้วดูแล้วก็อาจจะมีตรงบ้าง ไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยนะคะ ยังไงก็ดูเพื่อความบันเทิงหรือดูเพื่อนำปรับไปใช้เป็นไกด์ไลน์เนาะ ถ้าดูแล้วมันใช่เราอะไรเงี้ยนะคะ ดูแล้วตรงกับเราบ้างอะไรเงี้ยนะคะ แต่ถ้าดูแล้วไม่ชอบไม่ใช่หรือไม่ดียังไงนะคะ ก็ข้ามไปผ่านไปนะคะ ไม่ต้องซีเรียสเนาะค่ะ ก่อนอื่นเลยก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะ ว่าชาววันศุกร์นะคะ ประจำเดือนตุลาคมนี้ความรักนะคะ แล้วก็โชคลาภมีไหมนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ชาววันศุกร์นะคะ บางคนอาจจะเป็นในช่วงของเดือนตุลาเนี่ยเป็นช่วงที่เหมือนกับทำใจนะคะ บางคนเพิ่งอกหักมาหรือบางคนอาจจะทำใจมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ มันเป็นอะไรที่ความรักเนี่ยนะคะ จะเป็นอะไรที่ชัดเจนแต่จะเป็นในทางที่ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะคะ ชัดเจนอย่างไรนะคะ ใครที่เหมือนกับว่า ทะเลาะกันบ่อยนะคะ เลิกลากันหลายครั้งแล้วเลิกไม่ได้สักที แต่พอมาเดือนตุลาเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่เด็ดขาดนะคะ เลิกได้กระทันหันเลิกได้แบบปุ๊บปั๊บคุณจะทำใจได้อย่างรวดเร็วนะคะ จากที่ผ่านมาบางคนอาจจะมีรักๆเลิกๆนะคะทำใจไม่ได้สักที พอเขามาง้อเราก็กลับไปนะคะ แต่ช่วงเดือนตุลาคมเนี่ยทำเหมือนกับว่า คุณจะทำใจได้โดยปริยายนะคะ ก็คือถ้าทะเลาะกันในช่วงก่อนหน้านี้1หรือ2เดือน หรือมาทะเลาะกันในช่วงตุลาคมเนี่ยมีเกณฑ์ปึกแตกหักได้ง่ายนะคะทำใจได้ง่าย แล้วก็มีเกณฑ์ได้เลิกลากันได้ง่ายเช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วอันนี้อาจจะไม่ใช่ทุกคนแต่พูดเพื่อเตือนไว้ว่าคนมีคู่เนี่ยนะคะ ให้ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์หรือการทะเลาะกันนะคะ ถ้าทะเลาะกันแล้วมันจะเป็นการเหมือนกับรุนแรง นะคะ เหมือนกับว่าบางคนอาจจะไม่อยากเลิกหรอกแต่พอทะเลาะกันแล้วมันเป็นอะไรที่ ไปตามน้ำอะนะคะ โดยการเอ่ยปากว่าเลิกกันดีกว่าอยู่กันไปก็ เท่าอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยอะไรเงี้ยนะคะ มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยอาจจะ เป็นไปตามน้ำนะคะ ลึกๆอาจจะยังรักกันหรือยังไม่อยากเลิกหรอกพูดเพื่อเอาชนะ แต่พอมันพูดคำพูดหรือเสียความรู้สึกที่ดีๆมันเสียไปแล้วอะนะคะ มันก็เลยทำให้เอากลับคืนมาไม่ได้ มันจะเป็นในสถานการณ์อย่างนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ คนวันศุกร์ต้องระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ แล้วก็ในเรื่องของการ อะไรที่เรายังไม่เห็นอย่าเพิ่งพูดนะคะหรือพูดกันด้วยเหตุด้วยผลเคลียร์กันด้วยตอนที่ยังไม่โกรธจะดีกว่านะคะถ้าทะเลาะกันเนาะแต่ถ้าไม่ทะเลาะกันก็ถือว่าให้ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์นะคะเพราะว่าช่วงนี้คุณอาจจะมีอารมณ์ขึ้นลงๆหรืออารมณ์แปรปรวนง่ายอยู่ดีๆเหมือนกับหงุดหงิด นะคะแล้วก็เหมือนกับบางครั้งจะคิดเว่อร์เวิร์นไปเองคิดไปก่อนอะไรอย่างนี้นะคะค่ะเรามาดูในเรื่องของคนโสดก่อนแล้วกันนะคะคนโสดนะคะก็ยังต้องโสดต่อไปนะคะก็มีเกณฑ์บางคู่บางคนอาจจะมีเกณฑ์มีคนเข้ามาแต่อาจจะเป็นคนที่มีเจ้าของแล้วนะคะอันนี้ก็ต้องดูดีๆนะคะช่วงนี้อาจจะเป็นคนที่เหมือนกับว่า หวังอะไรบางอย่างหรือหวังในตัวเราหรือผลประโยชน์มากกว่าคำว่ารักหรือความจริงใจนะคะไม่ใช่ว่าเขา จะไม่ดีนะคะแต่คนที่เข้ามาเนี่ยเขาอาจจะบางคนเนี่ยเขาอาจจะรักเราอยู่นะคะหรือชอบเราจริงๆแต่ด้วยเหตุที่ว่าความถูกต้องนะคะมันไปต่อไม่ได้เพราะว่าอาจจะเป็นในลักษณะของเขามีคนของเขาอยู่แล้วนะคะก็คนเขาของเขาอยู่แล้วหรือคนมีคู่อยู่แล้วนั่นเองนะคะจะเป็นคนลักษณะนี้เข้ามานะคะถ้าคนที่เหมือนกับว่าบางครั้งเขาอาจจะมีการโกหกว่าเขาไม่มีแฟนนะคะเขาเพิ่งเลิกลากันมาอันนี้ก็อาจจะเป็นจริงแต่อาจจะเลิกลายังไม่เด็ดขาดต้องดูดีๆหรือต้องคอย เหมือนกับศึกษากันไปก่อนอย่าเพิ่งเชื่อ 100% นะคะเพราะว่ามีเกณฑ์เหมือนกับว่า คนที่เข้ามาเนี่ยช่วงนี้อาจจะเป็นคนที่มีเจ้าของแล้วหรือคนมีคู่แล้วเข้ามานะคะ ก็ถือว่าเหมือนบางคนก็อาจจะด้วยความที่สบายใจถ้าเพิ่งอกหักมาก็อยู่คนเดียวไปสักพักโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินจะดีกว่านะคะแต่อันนี้ก็แล้วแต่คนเนาะมันก็ไม่ได้หมายถึงทุกคนนะคะแต่อันนี้อาจจะพูดให้ระมัดระวังหรือ เหมือนกับ ให้เราค่อยๆดูไปก่อนอย่าเพิ่งตัดสินใจจากการที่ คำพูดหรือเจอกัน แรกๆอะไรเงี้ยนะคะอย่าเพิ่งเชื่อ 100% ในส่วนของเขาอาจจะมีการ โกหกเพื่ออยากให้เราคบหากับเขาก็ได้นะคะลองดูเนาะในส่วนของคนที่มีแฟนนะคะที่คบหากันอยู่นั่นแหละนะคะก็เกินไปแล้วนะคะช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่บอบบางนะคะทะเลาะกันง่ายหรือเลิกกันง่ายเช่นกันนะคะแต่ถ้าใครดีอยู่แล้วก็ปัญหาเก่าๆนะคะมันก็จะจบๆนะคะก็คือคุยกันรู้เรื่องขึ้นนะคะบางคู่เนี่ยอาจจะเป็นในลักษณะของคบซ้อนซ่อนรักนะคะเรานี่แหละอาจจะเป็นมือที่3ของเขาแล้วก็คบกันมาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะคะมันก็มีเกณฑ์เหมือนกับว่าต้องเลือกละนะคะว่าจะไปต่อหรือจะหยุดดีนะคะเหมือนกับเราอาจจะคิดได้หรือเขาอาจจะคิดได้ขึ้นมานะคะมันก็เลยมีเกณฑ์เหมือนกับว่าตัดขาดกันได้ง่ายในช่วงนี้ถ้าเป็นในส่วนของรักสามเศร้าเนาะแต่ถ้าใครที่คบหากันอยู่ไม่ได้มีเรื่องรักสามเศร้าเข้ามาก็อาจจะเป็นในลักษณะของการ เคลียร์กันนะคะเคลียร์กันในเรื่องของการทะเลาะกันนะคะมีเกณฑ์กลับมาคุยกันง้อกันหรือเคลียร์กันได้ดีนะคะก็ถือว่า ทุกสิ่งทุกอย่างจะชัดเจนนะคะถ้าคุณสองคนหนักแน่นพอหรือรักกันจริงก็ไปต่อได้ยาวๆนะคะแต่ถ้าดูแล้ว ถ้าเป็นในลักษณะของสามเศร้าเนี่ยมันก็มีเกณฑ์ที่จะเลิกลากันนะคะไม่ว่าคุณจะเป็นมือที่3หรือ คนแรกของเขาก็ตามถ้ามีในเรื่องของรักสามเศร้าเหมือนเราต้องยอมถอยห่างออกมาหรือต้องจบไปนะคะอันนี้ก็มันก็อาจจะเป็นบางคนนะคะไม่ใช่ทุกคนเนาะ สำหรับคนวันศุกร์ในช่วงตุลาคมนี้ความรักค่อนข้างเปราะบางนะคะนี่ก็พูดเตือนเนาะว่าอย่าใช้อารมณ์นะคะค่อยๆคุยกันถ้ามีเรื่อง ทะเลาะกันนะคะ ในคนที่แต่งงานกันแล้วบ้างนะคะช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่เหมือนกับว่าคล้ายๆคนที่คบหากันอยู่นะคะทะเลาะกันง่ายงอนกันง่ายหรือเปราะบางนะเหมือนกับ พูดอะไรก็ผิดอะนะคะในช่วงนี้เพราะฉะนั้นแล้วการเงียบก็อาจจะเป็นการดีที่สุดสำหรับคุณในช่วงนี้เพราะพูดไปแล้วมันพูดกันไม่รู้เรื่องพูดแล้วไม่เข้าใจความหมายมันคนละอย่างอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ถามว่าจะมีเกณฑ์เลิกลาไหมยังนะคะยังไปต่อกันได้นะคะก็ถือว่า ความรักคนมีคู่ที่แต่งงานแล้วยังทรงๆอยู่ยังไม่ได้มีอะไรที่เด่นหรือไม่ได้มีอะไรที่แย่มากนะคะแต่อาจจะเป็นในช่วงของการพูดเรื่องเดียวกันแต่เข้าใจคนละเรื่องนะคะเหมือนกับ พูดไม่เข้าใจกันนะคะหรืออาจจะเป็นในลักษณะของ การคุยกันแล้วไม่เห็นด้วย ความคิดเห็นไม่ตรงกัน นะคะความคิดเห็นไม่ตรงกันเพราะฉะนั้นแล้ว ช่วงนี้ถ้ามีเรื่องที่จะปรึกษาคู่หรือคุยกันเนี่ยมันอาจจะไม่เห็นด้วยมันการขัดแย้งกันเกิดขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นแล้วก็ ถ้ามีเรื่องที่จะปรึกษาหรือเราอยากให้แฟนเราเห็นด้วยนะเราก็อาจจะต้องเลื่อนไปนิดนึงนะคะอาจจะต้องคุยกันในช่วงปลายเดือนหรือต้นเดือนหน้าก็จะดีกว่านะคะเพราะถ้าคุยกันในช่วงเนี้ยอาจจะเป็น เหมือนกับเกินไว้ดีกว่าอย่าเพิ่ง คุยกัน 100% เพราะมีเกณฑ์ว่าแฟนเราจะไม่เห็นด้วยนะคะแต่มีเกณฑ์เริ่มต้นอะไรใหม่ๆถ้าคุณอยากมีอะไรใหม่ๆร่วมกันกับคู่หรืออยากได้อะไรเงี้ยนะคะก็มีเกณฑ์ได้นะแต่ต้องรอหน่อยนะคะค่ะสำหรับ โชคลาภมีไหมนะคะโชคลาภมีพอประมาณนะคะไม่ได้มากนะคะอาจจะได้นิดๆหน่อยๆนะคะโชคลาภมาจากอะไรนะคะโชคลาภมาจาก เหมือนกับเลขที่เราเคยซื้อแล้วไม่ถูกนะคะก็จะกลับมาออกในช่วง 16 ตุลานี้นะคะเลขนำโชคเนาะอาจจะเป็นเลขเก่าๆนะคะที่เราเคยชอบเคยซื้อแต่ไม่ถูกหรือถูกก็ได้นะคะมันจะออกมากลับมาออกในหรือมีโชคให้คุณในช่วง ตุลาคมนี้นะคะเลขนำโชคนะคะมีเลขอะไรบ้างสำหรับคนวันศุกร์นะคะเลขนำโชคก็จะมีนะคะเลข8นะคะ เลข8นะคะแล้วก็เลข0เลข2นะคะแล้วก็ เลข5ค่ะนะคะ5820นะคะ5820นะคะอันนี้ก็นำไปเป็นแนวทางนะคะค่ะสำหรับนะคะชาววันศุกร์นะคะก็จะประมาณนี้นะคะช่วงนี้ต้องระมัดระวังอารมณ์อย่างมากนะเพราะว่าช่วงนี้คุณจะมีอารมณ์ที่ขึ้นขึ้นลงลงนะคะแล้วก็เป็นช่วงที่เหมือนกับว่าอาจจะมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงหรือเริ่มต้นใหม่ๆในบางเรื่องของสำหรับคนที่มีคู่นะคะบางคนจะต้องเริ่มต้นกับคนใหม่บางคนอาจจะต้องเหมือนกับ ทำตัวใหม่นะเพื่อให้ได้ไปต่ออะไรเงี้ยนะคะจะเป็นลักษณะนั้นเหมือนมีอะไรต้องทำใหม่ๆหรือเริ่มต้นใหม่สำหรับความรักเกี่ยวกับความรักเนาะค่ะสำหรับวันศุกร์นะคะช่วงเดือนตุลาคมนี้ความรักและเลขนำโชคก็จะประมาณนี้นะคะก็พบกันใหม่คลิปหน้านะคะคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ